คำว่าคิดในภาษาอาหรับมันมีทั้งหมดสามนะฮะที่ใช้บ่อยที่จริงมันมีมากกว่านี้นะครับที่เราเห็นในหนังสือแต่อันนี้ที่ในชีวิตจริงนะครับก็คือที่ในบทสนทนามันจะมีสามอันหนึ่ง يفكر สอง يظن สาม يعتقد يفكر แปลว่าคิดว่านะฮะในภาษาไทยที่แบบว่าคิดเฉยๆต้องมีอันเสมอนะฮะถ้าเราต้องการคำว่าว่า يفكر أن ก็คือคิดว่า يفكر ตรงเนี้ยแปลว่าคิดเฉยๆหรือคิดไอเดียก็ได้ สอง يظن يظن แปลว่าคิดเหมือนกันแต่คิดที่แปลว่าสงสัยนั่นก็คือเดานั่นเองดังนั้น يظن เราสามารถแปลว่าคิดในแบบสงสัยหรือไม่ก็เดาก็ได้ฉันเดาว่าประมาณนี้ أظن أن ฉันเดาว่า หรือ أظن أن ฉันคิดว่าเหมือนมีความสงสัยนะครับต่อมายะตะกิดยะตะกิดแปลว่าคิดเหมือนกันนะครับแต่มีความแบบแน่นอนนะฮะฉันคิดว่านะอ่าเหมือนในภาษาไทยเนี่ยเหมือนแบบว่ามีแบบแน่นอนอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้นะครับแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะดังนั้นก็เหมือนกันนะฮะของของอันนี้นะคุณหมอต้องใช้คำว่าอะตะกิดเป็นเพราะว่าคุณหมอมั่นใจเลยนะฮะว่าคุณน่ะไม่ได้ทำอะไรมาแน่นอนอะตะกิดูอันนะกะลัมตัตตะบิอัลฮิมยะฉันคิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้ตามโภชนาการหรือไม่ก็ฉันคิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้เอ่อไม่ได้ไดเอทนะ
ฮิมยะแปลว่าอะไรนะคะฮิมยะ
โภชนาการก็คือไดเอทไดเอทตรงนี้ก็คือลดอาหารน่ะ